สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรก็อยู่ในบ้านโควิดเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะคะ ช่วงนี้จะมีแต่ต้นไม้ <laughs> คุณผู้ชมเข้ามาอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาชมต้นไม้นะคะ สวยๆงามๆใครชอบต้นไม้ก็ชอบหน่อยโอเค แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยชอบต้นไม้ก็ดูๆไปเดี๋ยวชอบไปเองนะคะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมคะก็ เจ้าต้นข้างหน้านี้นะคะ เป็นพวกตระกูลหมากผู้หมากเมียนะคะ เอ๊ะหมากผู้หมากเมียอีกแล้ว อันนี้เป็น EP 2 ของป้าพรแล้วกันนะ เพราะว่าตระกูลหมากผู้หมากเมียเนี่ยเขามีเยอะมากนะคะ แต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปนะคะ ที่ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนเก่าก็ป้าพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ โอเค คุณผู้ชม ก็ตระกูลหมากผู้หมากเมียต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าเพชรชมพูนะคะคุณผู้ชม เอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกเพชรชมพู น่าจะเป็นลักษณะที่ขอบใบ นะคะเนี่ยขอบใบประมาณอย่างเงี้ยเขาจะมีสีชมพูที่เป็นขอบๆสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม ธรรมชาติสร้างมาได้สวยมาก เห็นไหมคะเขามีที่ขอบเนี่ย ถ้าโดนแดดนะคะ ถึงจะเป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่แดดแรงนะคุณผู้ชม แดดลำไรไม่ได้ร่มสนิทนะคุณผู้ชมนะ ป้าพรเอาเชือกมาล้างไว้เพราะว่าจริงๆแล้วต้นเนี้ยเขาจะเย้ล้มจะล้มลงมานะคะ กิ่งเขาเล็กนะคะคุณผู้ชมเลี้ยงแบบว่าธรรมชาติมากบุฟเฟ่นะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่หรอก นะคะ เพชรชมพูนี่ต่างจากเพชรตาแมวนะคุณผู้ชม เพชรชมพูถ้าคุณผู้ชมได้ชม EP 1 ของป้าพรเป็นเพชรตาแมวนะคะ จะเห็นว่าก้านใบเขาก็จะไม่ได้เป็นสีนี้นะ นี่เขาจะเป็นก้านใบเขาจะเป็นสีชมพูออกม่วงๆนะคะ แล้วก็ขอบใบเขาจะเป็นสีเดียวกับก้านอย่างเงี้ย คุณผู้ชม อันนี้เป็นเพชรชมพูนะคะ คุณผู้ชมนี่ ลักษณะใบจะเป็นประมาณนี้ถ้าได้แสงแดด แต่คุณผู้ชมดูอีกต้นหนึ่งเขายังเล็กด้วยนะคะ แต่เขาก็ไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวไล่มาดู นี่ก็คือต้นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ค่อยโดนแดดนะคะ ต้นเขาแยกออกมาเขาแตกออกมาค่ะคุณผู้ชม เนี่ยถ้าได้แดดแล้วเขาสีเขาถึงจะออกให้แบบว่าสมชื่อเลยนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็ต้นไล่ๆลงมา ต้นเขาเย้ล้มลงมาเนี่ย อันนี้ก็ได้แดดนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ สวยไหมคะคุณผู้ชม มันจะออกชมพูม่วงทั้งก้านแล้วก็ขอบใบอะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ขอบใบและก้านเขาก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ชมพูออกม่วงนะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ การขยายพันธุ์เขาเช่นเดียวกันกับ EP 1 เหมือนกับ เพชรตาแมวนะคะ ก็คือพันธุ์ตระกูลหมากผู้หมากเมียเนี่ยโดยการตัดชำเอาต้นไปปักชำหรือว่าเอาไปปลูกนะคะ ก็คือใช้บริเวณลำต้นอย่างเงี้ย นะคะ ตัดไป เราจะเอายาวแค่ไหนเราก็เลือกเอานะคะคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้การขยายพันธุ์นะคะ ได้วิธีเดียวหรือไม่ก็ต้องตัด ยอดอย่างเงี้ยออกไปชำ หรือปลูกใหม่นะคะคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมตระกูลหมากผู้หมากเมียจริงๆแล้วมันมีมากมาย หลายสายพันธุ์หลายตระกูลมากเลยชื่อเยอะมาก และแต่ละชื่อก็แตกต่างกันไปตามสีใบแล้วก็ก้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็เก็บมาฝากนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมเพื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อบ้างเงี้ยไปเห็นตามร้านค้าเอ๊ะเขาชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็จำสีไปจำต้นไปถ้าชอบนะคะ ก็เอาไปดูที่ร้านได้ แต่ต้องเลือกให้ถูกนะคะ เพราะว่าตระกูลหมากผู้หมากเมียมีเยอะ เยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชม ก็โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ